ข่าวในวันนี้นะคะ
ให้เขา
Bitcoin Distribution
เปิด เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอเคค่ะ มาค่ะ ตื่นเต้น ไม่ได้เข้าสภานาน <laughs> ค่ะ การกระจายตัวของ Bitcoin เป็นยังไงบ้างนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปดูในส่วนของ Bitcoin นะคะ นิ่มอยากจะชวนเพื่อนๆมาดูข้อมูลของการกระจายตัวของเงิน fiat กันก่อนนะคะ ซึ่งเมื่อไม่นานประมาณมกรานะคะ ต้นปีคศ 2023 นะคะ มีการเผยแพร่ข่าวออกมาว่า คนที่รวยอันดับต้นๆ top 1% เนี่ย มีการรวยขึ้นเป็น 2 เท่าเลยค่ะ ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมานี้นะคะ มันเกิดอะไรขึ้น น่าสงสัย น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ชวนมาดูข้อมูลนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นกราฟแสดงถึงความมั่งคั่งร่ำรวย การถือครองทรัพย์สินนะคะ ในส่วนของคนที่รวยรวย <laughs> รวยอันดับต้นๆนะคะ top 0.01% เนี่ย จะสังเกตเห็นได้ว่ายิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่นะคะ เขาก็ยิ่งรวยเอารวยเอารวยเอานะคะ แล้ว top 1% ก็คือประมาณรวยกลางๆเนาะก็ถือว่ามีการร่ำรวยมีการถือครองทรัพย์สินมากขึ้น แต่ก็ไม่ได้เวอร์วังไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ได้กระฉุดไม่ได้ฉูดฉาดจนเกินไปนะคะ มีการขึ้นลง แต่ก็ไม่ได้รวยมากเกินไป ไม่ได้รวยโอเวอร์นะคะ และในส่วนมาดูในส่วนของสีฟ้ากันค่ะ ในส่วนของ bottom ก็คือคนรากหญ้านะคะ 20% นะคะ สังเกตเห็นได้ว่าเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่กราฟนี่ไม่ค่อยพุ่งเลยค่ะ ก็คืออาจจะพูดได้เลยว่าไม่ได้รวยขึ้น หรือบางคนก็ถือว่าจนลงจนลงก็ว่าได้นะคะ มาดูกราฟ เมื่อกี้เป็นกราฟของประเทศอเมริกานะคะ ในกราฟส่วนนี้จะเป็นของประเทศอินเดียค่ะ เรามาดูว่าอินเดียมีความแตกต่างหรือว่ามีความเหมือนยังไงของกับของอเมริกานะคะ มีความคล้ายคลึงค่ะ ในส่วนของ top 1% เนี่ย มีความร่ำรวยขึ้น มีการ top 1% ที่ร่ำรวยมากๆนะคะ มีการถือครอง ยิ่งเวลาผ่านไปเขาก็ยิ่งร่ำรวยขึ้นมากๆเลยนะคะ ส่วน top 10 ก็กลางๆขึ้นมาหน่อยๆ ไม่มากจนเกินไป แต่มาดูที่ bottom 50% ก็คือรากหญ้านะคะ รากหญ้า 50% เนี่ย ถือว่า กราฟนี่พุ่งลงมากๆเลย เฉียงลงมากๆ ก็คือมีการถือครองทรัพย์สินน้อยลง หรือว่าจนลงจนลงนั่นเองนะคะ แต่จุดสังเกตที่นิ่มอยากให้เพื่อนๆสังเกตอีกจุดหนึ่งก็คือ มันมีความเหลื่อมล้ำในการถือครองทรัพย์สินนะคะ ตั้งแต่ปีคศ
อืม
1971 ไม่รู้ว่าตอนนั้นเวลานั้นมีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้กราฟโชว์มาเป็นแบบนี้หรือเปล่านะคะ น่า สนใจ น่าสงสัย เดี๋ยวอาจจะต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมอีกทีนะคะ 1971 นะคะ โอเค มาดูในส่วนของ Bitcoin กันดีกว่าค่ะ สิ่งที่นิ่มอยากให้สังเกตนะคะ ก็คือตัวบนสุดค่ะ กลุ่มคนที่ถือครอง Bitcoin ระดับ shrimp นะคะ ก็คือคนที่ถือครอง Bitcoin น้อยกว่า1 Bitcoin มันมีจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ เหมือนก็คือพูดได้ว่ามันมีการ Bitcoin เนี่ยมันมีการ แพร่ไปยัง <laughs> คนที่เป็นรากหญ้ามากขึ้นนั่นเองนะคะ ดูกราฟนี้ยิ่งชัดเจนกันมากๆเลยค่ะ กราฟเส้นสีส้มนะคะ เป็น กราฟโชว์แสดงถึงการถือครอง Bitcoin ของกลุ่ม shrimp นะคะ กลุ่มกุ้งนะคะ มันมีจำนวนการถือครองมากขึ้นมากขึ้นแบบพุ่งสูงขึ้นมากๆเลยค่ะ ซึ่งในปีคศ 2023 นี้นะคะ การถือครอง Bitcoin เนี่ยพุ่งสูงถึง 1.2 ล้าน bitcoin เลยค่ะ ในกลุ่มของ shrimp นะคะ
โอ้เยอะเยอะ
แล้วก็เผื่อเพื่อนๆมีข้อสงสัยนะคะ อย่างเช่นว่าบางคนอาจจะสงสัยว่า อ้าว บางที ในกลุ่มวาฬเขาอาจจะกระจาย address เป็นหลายๆ address หรือเปล่า ข้อมูลนี้มันเป็นกุ้ง <laughs> มันเป็นคนจำพวกกุ้งจริงๆหรือเปล่านะคะ ข้อมูลนี้เขาก็บอกมานะคะว่าเขาได้ใช้อัลกอริทึมที่เอามาใช้คำนวณใช้ข้อมูลนะคะ มาคิดคำนวณมาจัดกลุ่ม address ที่คาดว่าจะเป็นเจ้าของเดียวกันแล้วนะคะ ถึงได้เอามาทำเป็นกราฟนี้ขึ้นมานั่นเองนะคะ จบแล้วค่ะข่าวของนิ่ม <laughs>